โอ้ยหกกระเมนตีลังกากินน้ำก็หก อ่ะสวัสดีกว้างคุณผู้ชมวันนี้เรามานอนหงายแล้วนะคะ หลังจากที่เรามาขาแล้วนอนตะแคงก็ วันนี้เราก็ถึงด้านหน้าสักทีโอ้อะไรหรอ <laughs> มันใหญ่มาก
บ๊ะจ่าง
บะจ่างมันใหญ่มากนะคุณผู้ชมอ่ะเสร็จแล้วพอเรามานอนหงายนะคะ การสำคัญคือเขามีปัญหาที่เข่านะคะแล้วก็นางมีเข่าที่หลวมมากเพราะว่าอย่างที่บอกนาง flexible ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการปัญหาที่เข่าของนางคือ อาจจะไม่ได้มาจากตัวเข่าจริงๆอ๋อนี่ไงเจอแล้วค่ะ <laughs> ผมพูดอยู่ตะกี้ว่ามันอาจจะไม่มาจากเข่าจริงๆอะไรมันมาจากเข่าจริงๆแล้วค่ะเพราะเราเจอมันแล้ว เพราะเราเจอมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้คือ นี่นะคะที่เราเจอ
อืม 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 จืดจืด
เหมือนเล่นดนตรีเลยใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อ่ะ ดูนะคะสำหรับพี่เฟสนะคะทำไมเรากดปึ๊บแล้วยกขึ้นมา ขนาดนี้แล้ว ลูกค้าจะบอกว่าปวดไม่เยอะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันยังตึงไม่มากนะคะเพราะถ้าการงอเข่าปุ๊บกล้ามเนื้อมันก็จะ เริ่ม ใช่ไหมคะ พอเรายกขึ้นสูงความเจ็บมันก็จะมามากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเซนซิทีฟในการเจ็บก็ไม่ควรจะยกขึ้นสูงนะ เบาลงไหม
อืม อืม อืม
โอ้โหกูได้หนึ่งบล็อก
ได้เหมือนได้ยินเหมือนกันค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เจ็บแค้นคือโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำ
อ๋อ อ๋อ
อะไรให้เธอโกรธ
อ๋อ อ๋อ
โอ้
โอ้ โอ้ยอ๋อ อ๋อ อ๋อ ไม่รู้จะดิ้นไปทางไหน อ๋ออ๋ออ๋อ ว้าย อืม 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 อืมอืม โอ้ย
มันหลุดมือกู
อ๋อค่ะค่ะ มันก็เลยกระตุกค่ะ
มันก็จะแป๊บ ถ้ามันหลุดมือ
Out ว้าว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 
อะไร
หงิกเลยค่ะ
ต้องคางเสียงแบบนี้ผู้ชมกูตกใจเขาคิดว่ากูทำอะไรไม่นะยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นค่ะคุณผู้ชม
จำได้ว่าตอนเรียนคุณครูบอกว่าเวลานวดให้มองหน้าลูกค้าค่ะว่าลูกค้าเจ็บมากเจ็บน้อย
ไม่ค่ะ
แต่ครูพี่เฟรชไม่มองหน้าดิฉันเลยค่ะ
สำหรับเคสนี้นะคะ
ใส่เอาใส่เอา
คือยังไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมโอ้เพลงนี้ อย่างที่บอก หลบมือค่ะหลบมือตีตายเลย หลบหลบ เราให้เขาพักหายใจสักนิดก่อนค่ะคุณผู้ชม สเตย์รอ วอร์มค่ะวอร์ม ไม่เจ็บเท่าไหร่ เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บค่ะเพราะเมื่อกี้มันเจ็บไปแล้วไงคะ
เออมึงก็ทำท่าอย่างกับกูจะฆ่ามึงกันแหละ
ใกล้เคียงมากเลยค่ะ
จริงเหรอ เจ็บไหม
แป๊บแล้วค่ะแป๊บแล้ว
กูเบื่อมือกูเล็กเนี่ย กูไม่ชอบใช้ท่าพวกนี้กับลูกค้ากูหรอกเพราะมือกูมัน เจ็บไหมอ่ะ
อืม
เห็นไหม
อ๋อมันมาติดอยู่ตรงสะโพก
ก็สิค่ะสะโพกหล่อนก็ติดนะคะ มันก็มาจากนี่แหละค่ะ
เอา เจ็บค่ะ
เจ็บบนหรือเจ็บล่าง
เจ็บทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ อ้าว อายา อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ดูทีเนี้ย ไปได้แค่นี้ทั้งที่ขาอื่นมันจะยืดหยุ่นกว่านี้หน่อยสะโพกติด
มันติดอยู่อ้า โอ้ อืม เออ อาย
มึงเนี่ยไปได้น้อยกว่าอีมิสุอีกท่าเนี้ย
โอ้ย ค่ะ
จริงๆ เอามึงไม่เชื่อมึงลองขานั้นดู กูอยากรู้ โอ้เฮีย เฮียค่ะเฮียพี่น้อง ดู นี่ flexible หมดแต่ว่าสะโพกมึง แต่แบบท่าอื่นอาจจะได้ใช่ไหม
<laughs> เราพยายามจะไม่คิดถึงเรื่องอื่นนะคะ
คือถ้าเป็นแนวตรงข้ามไม่โอเคเซเยส
เราจะโฟกัสกันที่การนวด
อ๋อเหรอ
ไม่ค่อยได้ใช้ท่าสักเท่าไหร่อะค่ะ
เชื่อมันกับคุณผู้ชม โอ้แต่ว่าไม่ได้นะคะคุณผู้ชมก็ไม่แน่หรอกค่ะ อีหนิมอย่างพาเมล่าอาจจะแดกได้เยอะกว่าก็ได้ค่ะ ใครรู้ นี่เป็นวันของนางค่ะปล่อยนางไป
อ๋อ
เราก็ให้นางเคลิ้มบ้างกระทืบบ้าง
อืม
ตามอัธยาศัยเราค่ะเรานึกท่าไหนได้เราก็ใส่ไปค่ะ
ไม่ได้มีอารมณ์เคลิ้มเลยค่ะตั้งแต่ต้น จนตอนนี้ มีแต่น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วง
จริงๆท่านี้เหมือนมันสบายง่ายๆนะคะแต่จริงๆตัวนี้เป็นการมุดจอยนะคะมุดสะโพกเพราะว่าเราเหวี่ยงนะคะเราหมุนนวดขาแต่ว่าตัวที่ทำงานจริงๆคือตัวจอย จะโดนถูกกระทำไปด้วยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม <laughs> มากค่ะขอบอก
อย่างตึงนะคะ
อะไรนี่เบาสุดแล้วนะ ตะล่อมกันสุดชีวิตแล้วนะเนี่ยเป็นคนอื่นนะหรอ ใส่เต็มแรงค่ะปับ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 วันเดียวจบ
อะไรอะคะดังปักป้าปักป้า
ไขมันกระทบกัน มันจะได้อารมณ์มากเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปจบที่หินร้อนนะคะคุณผู้ชม มีงานที่เจมคงเข้ามาตามใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เจนก็มาตาค่ะ
เอาค่ะเรามาเช็คเรตติ้งกันค่ะว่า เบาขึ้นไหม จะร้องทำไมเนี่ยอยู่สบายๆเฮ้
ตรงไหนคะ
ย
ตรงไหนคะสบาย
เอานะคะเรามาดู ยังเหลือตรงนี้ยังอยู่นะคะ ตรงนี้นะที่มันยังอยู่เนี่ย
อืม ใช่ใช่จืดๆอยู่หน่อยๆค่ะแต่ไม่มาก
เรายังไม่ได้กดค่ะใจเย็นๆค่ะ ได้แน่ๆค่ะ
อืม น้ำตาไหลจนขี้ตาไหลตาม
ดีนะไม่ได้แต่งหน้ามาวันนี้
นั่นน่ะสิคะตอนแรกคิดว่าแค่ตอกเล่น
ตอกเส้น
โดนหลอกค่ะ
ตอกเส้นคือมันเสียงดังไงกูก็กลัวว่าเดี๋ยวลูกค้าจะแตกตื่น แต่อย่างเอาตอกเส้นมาลองกับมาตาคือจะดี
อืม
เหลือยังเหลืออยู่ หน่อยนึง เนี่ย เจ็บไหมตรงนี้
ตรงนั้นไม่เจ็บไอ้ตรงเมื่อกี้เจ็บ
ตรงนี้
อ่า
เจ็บไหม
ไม่ แต่เวลาบิดในจะเจ็บตอนแรกนะ ตอนนี้ไม่รู้
ดีขึ้น
ดีขึ้นแป๊บแรกอืม
ยัง เหลือปุ่มอยู่แต่ดีขึ้นครูก็จะสัมผัสไม่ค่อยได้แต่ครูรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้
อืมอืมตรงนั้นนะ
ไม่เจ็บเท่าเดิมแล้วใช่ไหม เจ็บน้อยลง
อ่าฮะ เจ็บแต่เจ็บน้อยลง เจ็บแบบทนได้มันไม่ต้องแหกปาก
แง่มุมกดแล้วนะ
คลิปยาวไปยังคะ
แม่40กว่า20 นาที